สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง SaoMaWa สั่งเคสมาจากเมืองจีนนะครับ สั่งมา 10 ชิ้นให้ตัวเอง 9 ชิ้นให้คุณภรรยา 1 ชิ้นเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องเลยว่าข้างในเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ที่เขาแพ็คมาก็จะเป็นประมาณนี้ แกะดูพร้อมๆกันเลยนะครับว่าเคสที่เราสั่ง ซึ่งเคสที่เราสั่งเป็นของ iPhone 8 Plus นะครับ แต่ของคุณภรรยาผมเพิ่น ใช้อยู่ iPhone SE 2020 นะครับ ถ้าซื้อเมืองไทยก็ถ้าร้านในช็อปแถวบ้านนะ 1 ชิ้นชิ้นละ100ถึง150 นะครับ แต่อันนี้ 10 ชิ้น 500 บาทจ้าดูภาพก่อน นี่ แค่แดน สวยไหม ถ้าเราใส่โทรศัพท์ลงไปมันก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้มันสามารถ ดึงขึ้นได้แบบนี้ สามารถตั้งก็ได้ ถ้าจะดูซีรีส์ดูการ์ตูนดูอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นมือจับแบบนี้ได้นะครับผม ก็ดีเหมือนกัน ก็ตรงนี้ก็ไม่ใสนะ ไม่ได้ใสมาก ตัวนี้ราคาอยู่ที่ ให้ทาย 40 บาท มันเจ๋งไหมล่ะ มันดี เนี่ย ถ้าเราไม่ใช้เราก็เอาลงบลูดีนะ นี่นะครับ ไปกันเร็วๆ ชิ้นนี้อยู่ราคา 59 บาท ก็จะแพงขึ้นมาอีกนิดนึง ไม่รู้ว่าแพงเพราะอะไร ตัวเนื้อเป็นซิลิโคนนะฮะ บิดงอได้ สวยไหมครับ ชิ้นนี้ชอบ เนี่ย คือมีช่องถ้าเราใส่ แบบตัวโทรศัพท์ลงไปตรงนี้ใช่ไหม สมมติว่าตอนนี้เป็นโทรศัพท์นะ มันก็จะโชว์สัญลักษณ์ Apple นะ ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ นะครับ ชิ้นนี้ราคาอยู่ที่ 75 บาท อันนี้ราคาสูง เพราะว่าตรงนี้มันเป็นกระจก ข้างในก็จะเป็น เห็นไหมอ่ะ มันจะมีลายๆแบบนี้ครับ กันกระแทกได้นะ ชิ้นนี้ราคาอยู่ที่ 75 บาท โอเคแพงขึ้นมานิดหนึ่งไปเรื่อยๆ ชิ้นต่อไป ชิ้นนี้ชอบ เป็นเคสติ้ง เป็นเคสที่แบบใส่ พวก การ์ดใส่เงินอะไรได้ เผื่อเราอยากพกพา เนี่ย นี่ไม่มีอะไร ก็จะเป็นแบบใสๆ เนื้อใสๆ คลีนๆเลย แต่ถ้าซูมดูใกล้ๆมันก็จะเห็นเป็นรอย เนี่ยตรงนี้ใส่การ์ดได้ นี่ใส่การ์ด อยากใส่การ์ดใส่เงินใส่อะไรก็ได้ ใส่ตรงนี้นะครับ ใช่ไหม ของชิ้นนี้ ลืมบอกราคาของชิ้นนี้ ชิ้นนี้ราคาอยู่ที่ 47 พวกนี้ผมได้มาสีแดงกับสีทองนะ อันนี้เขาสีโกล อันนี้สีแดง อันนี้อยู่ที่ชิ้นละ 39 บาท ถ้าเป็นเมืองไทย 150 บาท ชิ้นต่อไปเป็นแบบระบายอากาศ เนื้อดี อันนี้ราคาอยู่ที่ 41 บาทนะครับ สวย ไปเป็นลายการ์ตูน <laughs> น่ารักไหมอ่ะ อันนี้ด้านหน้า อันนี้ด้านหลังเป็นสีดำนะครับ เฮ้ย อันนี้เจ๋งว่ะ อันนี้เป็นหนังเลย อันนี้เป็นลายหนัง น่าจะได้ใช้อันนี้บ่อย <laughs> ชอบ อันนี้อยู่ที่ 38 บาทนะครับ ชิ้นต่อไปเลย อันนี้เล็งมาหลายรอบแล้วเรื่องนี้ มันดูเหมือนสารเนาะ แต่ที่จริง มันไม่ได้สารนะ มันเป็น อุ้ย หรือมันสารกันจริงๆหรือเปล่า เนี่ย มันมีรูระบายด้วยนะครับคุณผู้ชม เนี่ยข้างด้านข้างในจะเป็นแบบเนี้ย ชิ้นนี้อยู่ที่ 36 บาท สวยเหมือนกันนะ เรียบๆ อยู่ดี ส่วนของคุณภรรยาชิ้นนี้ครับ ไม่รู้ว่าจะชอบหรือเปล่านะ Rose Gold iPhone SE ของคุณภรรยานะ 68 บาทนะ แพงนะเนี่ย นะ สวยไหม เดี๋ยวผม โอเค ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe และก็กดกระดิ่งติดตามให้กับช่องของเราด้วย ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ